มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอเชิญน้อง ๆ มาร่วมงาน SSRU Open House 2020 เปิดบ้านรับสมาชิกใหม่ ระหว่างวันที่ 7-8 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา
มากำหนดอนาคตทางการศึกษากับเรา ในสาขาวิชาที่ใช่ คณะที่ชอบ เลือกได้แล้ว สมัครทันที พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย
พบกับความหลากหลายของหลักสูตร ที่มุ่งพัฒนาองค์ความรู้สู่ความสำเร็จ การแสดงศักยภาพทางวิชาการของอาจารย์และนักศึกษา ผ่านรูปแบบกิจกรรมของคณะ ทดลอง เรียนรู้ และปฏิบัติจากของจริง
และพิเศษสุด ลดค่าสมัครทันที เฉพาะในงานนี้ เหลือเพียง 250 บาทเท่านั้น โอกาสแบบนี้มีเพียงปีละครั้งเท่านั้นนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.ssru.ac.th สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ โทรศัพท์ 02-160-1023
แล้วพบกันที่สวนสุนันทานะคะ
แล้วพบกันที่สวนสุนันทานะครับ